สวัสดียามเช้านะคะ ฟ้าหลังฝนนะคะ สดใสมากๆเลยนะคะ กล้วยก็จะมาเก็บ ภาพเก็บวิดีโอนะคะ ดอกอัญชันสวยๆนะคะ ในสวนนะคะ มีหลากหลายสีนะคะ ดอกอัญชันเป็นดอกไม้ที่กินได้นะคะ ก็ผสมเกสรนะคะ ออกมาเป็นสีต่างๆได้นะคะ หาชมยากแล้วนะคะกล้วยก็ผสมสีไว้ให้ ลูกๆหลานๆรุ่นหลังแล้วเก็บพันธุ์นะคะ ไว้ให้ดูนะคะ ก็จะอยากบันทึกนะคะ ลงโซเชียลนะคะ แล้วก็ลง YouTube นะคะ แล้วก็ Facebook นะคะ นี่นะคะ จะเป็นแปลงปลูกดอกอัญชันที่แยกสีนะคะ เป็นสีๆไปเลยนะคะ เวลาเก็บเมล็ดพันธุ์เราจะได้ไม่สับสนนะคะ เป็นแปลงปลูกแต่ละสีนะคะ เวลาเก็บก็เก็บง่ายนะคะ นี่นะคะ แต่ละสีเลยนะคะ ทุกสีเลยนะคะ มีทั้งหมด 9 ถึง 12 สีนะคะ ตอนนี้กล้วยผสมเกสรไว้แล้วก็รวบรวมพันธุ์ไว้นะคะ เก็บไว้ดู แปลงนี้จะเป็นสีม่วงนะคะ นี่นะคะ สีม่วงนะคะ สีม่วงกลีบซ้อนนะคะ5 กลีบนะคะ ส่วนมากก็จะปลูก 5 กลีบไว้ในแปลงนะคะ นี่นะคะ จะเป็นสีม่วง ม่วงเข้มนะคะ ดกมากๆเลยนะคะ ได้ฝนด้วยนะคะ ยอดนะคะ ถ้าได้น้ำฝนนะคะ เขาจะพุ่งเร็วและแตกดีดอกดกด้วยนะคะ ใช้น้ำปุ๋ยจุลินทรีย์ด้วยนะคะ รดราด แปลงนี้จะเป็นสีฟ้านะคะ สีฟ้า กลีบซ้อนนะคะ ดอกอัญชันนะคะ มีสรรพคุณเยอะนะคะ สามารถทำให้ เลือดไหลเวียนดีนะคะ แล้วก็ระบบ ขับถ่ายนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องผมดกดำนะคะ นี่นะคะ มีหลายสีพี่ๆเพื่อนเคยเห็นไหมคะ บ้านพี่ๆเพื่อนมีสีอะไรบ้างคะ นี่ก็จะเป็นสีขาวนะคะ ซุ้มสีขาวดอกซ้อนนะคะ สีขาวนี่เป็นแม่สีในการผสมสีเลยนะคะ กล้วยใช้เกสรสีอื่นนะคะ มาใส่นะคะ มาผสมนะคะ นี่นะคะ สีขาวดอกซ้อนนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ไม้ลูกผสมนะคะ จากการเพาะเมล็ดนะคะ ก็จะออกมาแตกต่างกันเหมือนพ่อเหมือนแม่นะคะ แล้วก็เป็นลูกผสมนะคะ เราต้องเข้าใจนะคะ ไม้ด่าง ใบด่าง ดอกด่าง พวกนี้นะคะ นี่สีขาวสวยมากเลยนะคะ สีขาวเอาอะไรมาใส่ก็จะแปะเปื้อนเป็นศิลปะนะคะ ออกมาได้สวยงามนะคะ ให้ชมนะคะ ยอดนี่กล้วยกระเด็ดจิ้มน้ำพริกนะคะ ทานประจำนะคะ ลูกๆนะคะ ที่ออกมากล้วยก็ใช้สีน้ำเงินนะคะ ทาผมทาคิ้วนะคะ ดกดำดีนะคะ ตรงนี้จะเป็นสี ม่วงตัวใหม่นะคะ ม่วงอ่อน ส่วนตรงนี้จะเป็นสีฟ้าครามนะคะ ฟ้าครามจะเข้มหน่อยนะคะ ไม้ลูกผสมนะคะ กล้วยก็จะแยกสีไว้แล้วนะคะ แยกไว้แล้วลงอัลบั้ม พี่ๆเพื่อนจะได้เรียกถูกนะคะ เรียกตามเพจที่กล้วยเรียกนะคะ แต่เวลาถ้าเกิดจะ เอาต้นกล้ากับเมล็ดพันธุ์นะคะ ที่กล้วยนะคะ ส่วนเพจอื่นๆเรียกสีอะไรก็ต้องเรียกตามพี่ๆเพื่อนเขานะคะ ตรงนี้เป็นสีชมพูด่างนะคะ ไม้ด่างนะคะ เห็นไหมคะ มีทั้งชมพูล้วนชมพูด่าง อันนี้ก็จะเป็น สีด่างปุยเมฆนะคะ ด่างปุยเมฆก็กระปิบกระปอยหน่อยนะคะ เหมือนก้อนเมฆนะคะก็ตั้งชื่อไว้นะคะ จะได้เรียกถูกนะคะ นี่นะคะ ด่างปุยเมฆ ไม้ลูกผสมนะคะ อันนี้จะเป็นด่างฟ้านะคะ ด่างฟ้าก็ได้ผสมเกสรไว้แล้วแยกไว้นะคะ ด่างฟ้าก็สวยงามมากๆเลยนะคะ สนุกนะคะ แล้วก็มีความสุขกับการปลูกดอกไม้นะคะ เป็นดอกไม้ที่กินได้แล้วเราก็ ตั้งใจทำและเก็บพันธุ์ไว้นะคะ สะสมไว้เพื่อที่จะแบ่งปันนะคะก็ทำเมล็ดส่งนอกอยู่แล้วนะคะ แล้วก็แบ่งปันสีต่างๆนะคะ ให้พี่ๆเพื่อนได้ปลูกผักปลูกดอกไม้นะคะ ผสมผสานนะคะกล้วยชอบปลูก ด้านล่างจะเป็นดอกไม้ที่กินได้เป็นดอกแววมยุรานะคะกล้วยก็นำเอาไปทำขนมทองม้วนนะคะ แต่ก็จัดจานสลัดได้นะคะ จัดจานอาหารได้ให้มีสีสันในการรับประทาน ส่วนมุมนี้นะคะ จะเป็นต้นกล้าอัญชันนะคะ ที่พร้อมปลูกนะคะทำไว้ให้พี่ๆเพื่อนได้นำไปปลูกเลยใครที่ไม่อยากเพาะเมล็ดเป็นไม้ลูกผสมออกมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นดอกที่เห็นจากต้นเลยนะคะ ไม้เพาะเมล็ดเหมือนกันนะคะ ในกระถาง4 นิ้วนะคะ แข็งแรงนะคะ พร้อมติดดอกเอาไปลงปลูกได้เลยสะสมพันธุ์ไว้นะคะ ในสวนพี่ๆเพื่อนนะคะ ตรงนี้จะเป็นสีชมพูนะคะกล้วยจะแยกล็อกแล้วก่อนจะส่งก็จะเป็น ดอกที่ติด ออกจากต้นมาแล้วนะคะ คัดไว้แน่นอนเลยนะคะ อันนี้นะคะ นี่หลากหลายสีเลยนะคะ แล้วก็จะมีอัญชันใบด่างด้วยนะคะ ใบด่างก็จะมีดอกสีน้ำเงินนะคะ กับสีม่วงนะคะ ที่เก็บพันธุ์ได้นะคะ สีขาวก็มีแต่ยังไม่ได้หาพันธุ์ไว้นะคะ ใบด่างนะคะ สีน้ำเงิน สีม่วง สีขาว สีชมพูนะคะ สีฟ้านะคะ เยอะแยะมากมายนะคะ สีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงินจะเป็นตัวชูโรงนี่ก็จะเป็น ด่างปุยเมฆแล้วก็ ม่วงพอเทลนะคะ ชมพูแล้วก็ น้ำเงินนะคะ แล้วก็ด่างฟ้านะคะ ด่างน้ำเงินนะคะ แล้วก็ชมพูอ่อนนะคะ แล้วก็ขาวซ้อนนะคะ แล้วก็ม่วงเข้มม่วงอ่อนนะคะโอ้โหสีดอกอัญชันเยอะแยะมากมายนะ อันนี้ด่างฮาร์ปน้ำเงินนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ เก็บภาพเก็บวิดีโอสวยๆมาให้พี่ๆเพื่อนได้ชมนะคะ